กินปลาเผาจ้าทุกคน ปลาเผายาย ซื้อมาแต่ตลาดนัดเผากิน ตอนเช้าเลย เผาแต่เช้าไปกินสิบโมง พ่อใหญ่หยุดงานมื้อนี้วันอาทิตย์ งานบ่มีแล้วว่า งานมีบ่พอเฮ็ดก็เลยหยุด ยายก็เลยเผาปลากินเลย ยืนกินยายหาโต๊ะมันกระเทิน เก้าอี้ต่ำโพดแล้วโต๊ะมันสูงโต๊ะกินข้าว มันบ่ถึงเลยซะ บ่ถึงก็ยืนกินละ มาเมี่ยงข้าวปุ้นเข้าไป คำใหญ่ๆน้ำจิ้มมันแซ่บๆเด้ยายปั่นเอา ปั่นกระเทียม ตะไคร้มันยังปนใส่กัน อ่ำแล้วแซ่บ เพิ่งกินเท่านึง บ่ได้เผาดุเลยซะ พ่อใหญ่เรากินกับเขาแล้ว พักเปิดพักอันนั้น พักนางเลิศมาหลดมาเมี่ยงแล้วจะมันเป็นกินได้ได้รสบ่แซ่บ คืนน่ะนะ กินสองคำหนึ่ง มีแต่ผักบ่แซ่บเป็นคืนเป็นขมมีเบิด เลยเมี่ยงแต่ข้าวปุ้นกับปลาก็พอ น้ำจิ้มก็พอ ต้นหอมและผักอันนางเลิศผักสะระแหน่เลย มีแต่แนวคืนๆยายบ่กินเลยยายกินคำหนึ่ง กินสองคำหนึ่งปยาเลย กินแต่ปลากับข้าวปุ้นกับน้ำจิ้มแล้วแซ่บ มันต้องเป็นผักอันสลัดเนาะมาเมี่ยง ผักสลัดสิบ่มี ให้ลูกชาย คนละตัว ครอบครัวลูกชาย ครอบครัวลูกชายลูกสะใภ้หลาน ปันพลโตนะ ยายกับพ่อใหญ่ก็กินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งยังเหลืออยู่ มื้อนี้มืดฝนพี่น้องเอ้ย มืดห่ำเฮาเอ้า มืดแบบบ่ลมหะนะ มันหนาสิลมมันก็เย็นแล้วมืด พี่ออกมาภาพคลิปอยู่ไปอยู่นอกพี่ พ่อใหญ่เราเบิ่งโทรทัศน์คันเราอยู่ค่ะ คันเราอยู่แล้วก็เบิ่งหนังอะไร ยายบ่มักเบิ่งได้หนังพวกหนังละ ละครเออคันเพลงเสียงม่วนๆน่ะก็สิเบิ่งอยู่ มักปี มาหาเฮ็ดคลิปไปได้ อันนี้สามนาทีเลย คลิปนี้พอสมีเด้อจ้า ฝากกดไลค์คอมเมนต์ บ๊ายบาย